โรคต้อ โรคต้อมีอยู่ทั้งหมดสี่ชนิด ต้อลม ต้อเนื้อ ต้อกระจก ต้อหิน ต้อแต่ละแบบแตกต่างกันยังไง ต้อลมเนี่ยเอ่อจะเป็นลักษณะของเมื่อเยื่อบุตาสีขาว หรือสีขาวเหลืองอยู่บริเวณตาขาวข้างๆตาดำ เกิดจากการถูกสิ่งระคายเคืองเช่นฝุ่น ลม แสงแดด เป็นระยะเวลานานๆ ต้อลมจะมีอาการระคายเคือง แต่ไม่ทำให้ตามัวหรือตาบอด อันถัดมาคือ ต้อเนื้อ ต้อเนื้อเป็นพัฒนาการที่ต่อมาจากต้อลม ต้อเนื้อจะมีอาการ เป็นเยื่อบุสีขาวแดงลามเข้าจากหางตาหรือหัวตาเข้าสู่กระจกตาดำ ต้อ ต้อเนื้อจะทำให้ทางด้านของตัวดวงตามีอาการระคายเคือง แต่ไม่ไม่ทำให้ตาบอด อาจจะมีอาการมองเห็นมัวลงมากกว่าปกติ แต่ถ้าไม่รีบรักษาอาจจะตาบอดได้เมื่อปล่อยให้เป็นระยะลุกลาม อันถัดไปคือต้อกระจก ต้อกระจกเกิดจากการขุ่นมัวของเลนส์แก้วตา ทำให้การมองเห็นภาพมีลักษณะของการไม่ชัดเจน เหมือนมีหมอกหรือควันบางๆมาบัง มักจะเป็นการเสื่อมสภาพของดวงแก้วเลนส์แก้วตาเป็นหลัก เลนส์แก้วตาของคนเราจะมีอายุการใช้งาน โดยปกติแล้วทางด้านของคนที่เป็นจะเป็นวัยสูงอายุที่จะเป็นโรคต้อกระจก แต่ในบางรายอาจจะเป็นมาตั้งแต่กำเนิด หรืออาจจะเป็นจากการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งมักทำให้ตามัวมากขึ้นเรื่อยๆจนมองไม่เห็น ถ้า ปล่อยเอาไว้นานอาจจะตาบอดได้ถ้าไม่รับการรักษาอย่างทันท่วงที สุดท้ายคือต้อหิน ต้อหินคือโรคที่เกิดจากความดันในลูกตาสูง เนื่องจากการระบายออกของน้ำเลี้ยงในลูกตามีน้อยกว่าปกติ จนกระทั่งทำให้ลูกตาแข็งและ ทำให้ส่วนของดวงตาแห้ง จนกระทั่งกดขั้วประสาทตา ทำให้การเห็นของลานตาลดลง ทำให้ลานตาเสียจนกระทั่งตาบอดสนิทในที่สุด อันนี้คือความแตกต่างของต้อแต่ละชนิด สายตาคนเรา สายตาคนเราในส่วนของการมองเห็นเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ขอเรียนเชิญท่านที่มีปัญหาหรือต้องสงสัยว่าตัวเองมีปัญหามาทำการตรวจวัดสายตา เพื่อป้องกันปัญหาต้อและรีบทำการรักษาก่อนที่จะอยู่ในระยะลุกลามหรือตาบอดในที่สุดครับ